ดำน้ำต่อค่ะ เกิดมาชาตินี้อยากมอมันทาก็บอกอย่างนายังเจียเกิดมันก็ตุกจิท่าจอเจียตามกัดอ้อยแมนเนียดกัด สีวัยรุ่นมอไซค์ว่ามอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เจาะแวะคะเนีย เวียมอต้องจู้เวียเตียนเต้าเจียปับตูเลียคะเนียเขาเลยเวียลงน้องเท้าจัดจะไล่โกโยยเกิงมันสลาโบตอสลา ตามศาลา ยุบปนาเวียเสียกรุเซนาตบบอกกระป๋องกาวนึกว่าจะลมเนี่ยอันยับตรงแน่ก็คิดสักนิด โรงยาเสพติดของกัดทาเกียกฎหมายตามจับ มันตู้เด็กเคลียระวังเอ้ยเจียต้องเรียต้องแปล บองวิงวอนวัยรุ่นหนุ่มสาวได้ชอบดมกาวโอ้ยโตเจาะ ก็เรียกกีตา พัฒนาบ้านตัวเองหอยแสลงต้องปราบต้องแฉล รักลูกมากไป รักลูกมากไปไม่เคยว่าปล่อยมันไปเฝ้าอยู่ศาลาข้างทางดึกดื่นค่ำคืนตะโกนคนข้าง อยู่ข้างทางแถมมันดมกาว พูดไม่คิดพวกยาเสพติด อย่าคิดว่าสิ่งดีกฎหมายมีไว้ให้โทษมากมี ระวังให้ดี ทั้งหญิงและชายขอวิงวอนวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ชอบดมกาวให้หยุดสักทีมาเล่นกีฬาหรือพัฒนาหมู่บ้านสิเกษมปรมปรี ทั้งหญิงและชายต้องเปราะ ต้องสไล มันไม่ดีนะคะยาเสพติด เราเกิดเป็นคนจนแล้วเราต้องขยันทำงานทำมาหากิน ถ้าเราไม่ทำมาหากินเราก็ไม่มีกินนะคะ